Ô bây giờ quay giờ bây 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 giờ เิอคทานที่เก็มใช่ใช่ใช่่อไ้ไม่เป็นแบบน้จะใช่ใช่ใช่ือเขาบอกเรื่องฟูลก่อใช่้้ารยกีเี่ยวกับจบ้ก็เลนว่ามึงนมันกล้วยยังกล้วยยังกล้วยกล้วยปาดาเขาชือหรอ มันว่ากล้วยป้าเเห็นแต่กล้วยป้าเท่ารือรู้ตอตามเขาตามผู้คือบ่ได้ผู้เขาจะเกลี er ่ยค e ือได้มากเอามาขายเขาก็มาขายต่อไปนั่นเลยต้องตัวไปขายน่งบ่ได้เสือมากเลยเนี่ยเขาเอาเจ้าหายยุ่ยยันเขาเจ้านี่กล้วยประดับประดาเัินแมนบ่กวยเขาปลูกไวยเฮียนเขาไว้น้ำอมร้อกเอานับเอาเลขยว่าไนี่ก็ช้อนที่ี่ช้อนเดียวนี่แมนบ่ เหมือนแคันบ oh, ่ไปบอพี่ติไปเป้าเท่า huh. ร่หรอแล้วก็แบบนั้นแล้วก็หายล้ถวไปพอพี่ิวไปว่าเป้าเท่าหร่องสิบ้อไม่ม่่แม่ตบบวแล้วคือบอหาเป่านะครับจักนั่นแหละมิออกไปท่านจะออกด้วยเหรอนบ่แมนแทะ